นี่คือจักรยานแห่งแรกของโลกที่คุณสามารถเดินบนมันได้ และแม้ไม่ต้องออกแรงมาก คุณก็สามารถแซงหน้านักกีฬาที่ปั่นจักรยานสปอร์ตได้ เมื่อคุณเริ่มเดินบนมัน แม้จะเดินช้าๆ ความเร็วของมันก็สามารถไปถึงกว่า หกสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมง ในขณะที่จักรยานทั่วไป แม้จะออกแรงปั่นก็ไม่เร็วเกิน สามสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วความลับของความเร็วแบบนี้คืออะไร แทนที่จะเป็นแป้นเหยียบที่เราคุ้นเคย จักรยานคันนี้มีลู่วิ่งติดตั้งอยู่ สิ่งที่คุณต้องทำคือเริ่มเดิน เซ็นเซอร์จะตรวจจับ และมอเตอร์พิเศษจะช่วยเร่งความเร็ว ที่ความเร็วในการเดินปกติ สาม ไมล์ต่อชั่วโมง ความเร็วของจักรยานจะเร็วกว่ามากกว่า หก เท่าแล้ว จักรยานคันนี้มีหลายโหมดความเร็ว และโหมดสูงสุดช่วยให้คุณขับขี่ด้วยความเร็วเท่ากับรถยนต์สมัยใหม่ โดยไม่ต้องออกแรงมากนัก ต่างจากจักรยานทั่วไป แบตเตอรี่ของจักรยานแบบเดินนี้สามารถใช้งานได้ถึง สิบ ชั่วโมงติดต่อกัน และเมื่อผู้คนเห็นจักรยานแบบนี้บนถนน พวกเขาจะมองด้วยความสับสนและสงสัยว่า สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร
เดินเล่นแป๊บเดียว เผลอไปถึงจังหวัดข้างๆ ซะงั้น